สวรรค์โปรดประทานพรแก่บ้านเมืองนี้ด้วย ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับพวกเราอีกเช่นเคย ช่องพาดูหนัง วันนี้เรามีซีรีส์ที่น่าสนใจ ชื่อว่า Kingdom มีถึง 2 ซีซั่นกันแล้ว Kingdom ถือว่าเป็นซีรีส์เกาหลีย้อนยุคบวกซอมบี้ ที่อาจจะมาได้เวลาที่อิงกับเหตุการณ์โลกความเป็นจริง อย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากความหวาดกลัวเริ่มการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ก็อาจจะเทียบเคียงได้กับสถานการณ์จริงในเรื่อง เนื้อเรื่องจะมีความสนุกความมันอะไรกันบ้าง ถ้าพวกคุณพร้อมแล้วไปติดตามรับชมการรีวิว Kingdom Season 2 กันได้เลยนะครับ หลังจากรัชทายาทอีซางต้องหนีออกจากทงเร แล้วมาตั้งมั่นสู้กับกองทัพซอมบี้ที่แซงจู พร้อมกับอาจารย์อานฮยอง ด้านหมอสาวซองบีก็ไปค้นพบสมุนไพรลึกลับที่เป็นต้นเหตุของโรคระบาดซอมบี้ แล้วเนื่องจากซองบีถูกซอมบี้ขวางทางไว้ จึงต้องหาทางลัดหลบหนีออกไป แล้วก็ไปพบกับพวกโจฮักจู ที่พาพระราชาเดินทาง เพื่อคุมสถานการณ์ แล้วโจฮักจูก็ได้พบว่าซองบีเป็นผู้ช่วยของหมอ ที่เคยใช้สมุนไพรคืนชีพให้กับพระราชามาก่อน ดังนั้นจึงคิดจะเก็บหมอซองบีไว้ใช้งาน ด้านกองทัพที่แซงจูก็ตั้งมั่นต่อสู้ แต่ต้านทานซอมบี้ไว้ไม่ไหว หลายคนต้องเสียชีวิตไป อีซางจึงคิดจะกลับมานำกำลังบางส่วนพร้อมกับอาจารย์ รอบบุกเข้าไปโจมตีโจฮักจู แต่ก็สงสัยว่ามูยอนองครักษ์ของตนเป็นสายลับที่แอบนำข่าวการเคลื่อนไหวของตนเองไปบอกพวกโจฮักจู พวกอีซางบุกเข้าโจมตีที่พักของโจฮักจู แล้วพบว่าพระราชาหรือบิดาของตนกลายเป็นซอมบี้ จึงจำใจสังหารแต่ก็ตกหลุมกับดักของโจฮักจู ที่จัดฉากให้เกิดเหตุการณ์นี้ทำให้เขาถูกหาว่าเป็นกบฏ ส่วนอาจารย์ก็ถูกยิงเสียชีวิต แต่ก่อนตายได้วางแผนลับไว้กับอีซาง บอกให้เขาใช้ยาสมุนไพรคืนชีพตัวเอง เพื่อเปิดเผยให้คนในกองทัพได้รับรู้ อีชานที่กำลังจะถูกประหาร ก็ได้พวกยงชินพานักโทษบางส่วนแหกคุกออกมาเพื่อช่วยเหลือ แต่พวกยงชินก็ถูกคุมตัวไว้ได้ก่อน ตอนนั้นอาจารย์อานก็คืนชีพเป็นซอมบี้ เพราะหมอซองบีเป็นคนเอายาสมุนไพรมาให้ แล้วบุกไปกัดที่ฮักจู ทำให้รัชทายาทอีชางได้เปิดเผยความจริง แล้วหมอซองบีก็ได้นำบันทึกมาเปิดให้ทุกคนได้รับรู้ โจฮักจูที่ถูกซอมบี้กัดแต่ยังไม่ตาย ได้หมอซองบีดูอาการให้ และมูยอน ทหารองครักษ์ของรัชทายาทได้พาขึ้นรถม้าเดินทางไป โดยอ้างว่าเป็นคำสั่งของอีชาง แล้วเรื่องก็เฉลยว่าฮูยอนเป็นสายลับจริงๆ ที่เขาทำลงไปก็เพื่อภรรยาที่ตั้งท้องอยู่นั่นเอง แต่แล้วเขาก็ถูกพวกทหารของโจฮักจูที่ตามมาช่วยทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเจียนตาย จึงขอให้หมอซอบีช่วยสืบเรื่องราวของภรรยาของเขา ส่วนฮูยอนที่ใกล้ตายก็ได้ไปพบกับอีซานที่ตามมา และได้สารภาพความผิด แล้วก็เสียชีวิตลง หมอซอบีถูกพาตัวไปช่วยดูอาการของพระมเหสีโจ ซึ่งแผนของนางคือรวบรวมผู้หญิงที่ตั้งท้อง เป็นบุตรชายออกมาเพื่อให้เป็นทารกของตนเอง ซึ่งก็คือลูกของมูยอนนั่นเองที่คลอดเป็นบุตรชาย ฮักจูรู้เรื่องนี้ถึงกับโกรธมาก เพราะไม่ตรงกับความคิดของตนเองในการสร้างบ้านเมืองที่จะใช้สายเลือดราชวงศ์ในการปกครองแผ่นดิน ในที่สุดจึงถูกลูกสาวของตนเองวางยาเสียชีวิต และหมอซอบีได้อยู่ในเหตุการณ์ ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง จึงถูกพระมเหสีโจนำตัวไปขังคุกใต้ดินที่มีแต่พวกซอมบี้อยู่ อีซางและพวกพากองทัพบุกเข้าเมืองหลวง พระมเหสีโจใช้ไพ่ตายใบสุดท้าย ให้คนปล่อยซอมบี้ในคุกใต้ดินออกมา ทำให้เกิดโรคระบาดไปทั่วราชวัง อีซางจึงต้องสั่งปิดบัง เพื่อที่จะกำจัดซอมบี้ในคืนสุดท้าย ทางด้านพระมเหสีก็กลายเป็นซอมบี้อีกด้วย อีซางเข้าต่อสู้จนถูกกัด เขาได้ทิ้งตัวลงแม่น้ำ แต่แล้วก็พบว่าปรสิตหลุดออกจากแผล แล้วตัวเขาก็ไม่ได้กลายเป็นซอมบี้ แล้วหลังจากผ่านการนองเลือดตลอดทั้งคืน อีชางก็คงสถานการณ์ไว้ได้สำเร็จ หมอซอบีได้พาทารกไปหลบอยู่จึงปลอดภัย อีซางไปพบกับทารก ถูกกัดที่แขนแต่ซอบียืนยันว่าเด็กไม่กลายเป็นซอมบี้ เพราะนำไปแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว ทำให้พยาธิหรือปรสิตหลุดออกจากร่างกาย รวมถึงตัวอีชางที่รอดได้ก็เพราะการเอาตัวลงไปแช่ในน้ำ ตัดสินใจสละสิทธิ์ในการครองบัลลังก์ปล่อยให้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ไปว่าโรคระบาด
สวรรค์โปรดประทานพรแก่บ้านเมืองนี้ด้วย
ได้ฆ่าชีวิตคนทั้งหมดรวมถึงตัวเขา
ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก
และมอบบัลลังก์ให้กับทารกน้อยขอให้พวกเสนาบดีและคนที่ช่วยเหลือราชการดูแลต่อ และตนเองก็จากไป เรื่องราวผ่านไป7 ปี พระราชาน้อยได้เติบโตขึ้นโดยไม่รู้เรื่องราวที่แท้จริง ที่แขนยังมีรอยกัดในอดีต ด้านภรรยาของมูยองก็ได้เป็นนางในคอยเฝ้าดูบุตรชายของเขาเติบโต ทางด้านยงชินได้เดินทางไปพร้อมกับอีชาและซอบี เพื่อหาความลับของสมุนไพรที่เป็นต้นเหตุของโรคซอมบี้ ก็ได้กลับมายังเมืองหลวง และเหลือข้อสงสัยบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง ยิ่งกว่านั้นราชาน้อยนอนอยู่ก็ได้พบว่ามีหนอนชอนไชขึ้นมาจากแผลที่แขน เข้าไปสู่สมอง ส่วนอีชาและซอบีก็ได้พาคนออกเดินทางไปค้นหาความจริงเรื่องสมุนไพร กระทั่งเริ่มพบว่าสมุนไพรมีที่มาจากต่างแดน และมีคนนำมาปลูกไว้ ภาพสุดท้ายที่ปรากฏคือหญิงสาวปริศนาที่มาพร้อมกับดาบใหญ่ สะพายคาดหลัง และลังไม้ที่กักตัวพวกซอมบี้ไว้ แล้วปูเรื่องราวไปยังซีซั่นที่ 3 ต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวซีรีส์ Kingdom ซีซั่นที่ 2 ก่อนจะจากกันไปเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ หรือการรีวิวหนัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน ช่องพาดูหนังขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ